ว่าเออในการใช้มอมเนี่ยตอนตอนตอนแรกพี่รัฐก็เหมือนว่าคิดว่าเฮ้ยเราเราถามเขาเยอะเยอะไปหรือเปล่าแบบหลายครั้งหรือเปล่าอย่างน้อยก็ถ้าในหนังสือก็คือ สามถึงห้า ครั้งใช่ไหมคะอย่างเมื่อก่อนพี่รัฐก็จะก่อนก่อนหน้านี้ก็จะถามแบบครั้งเดียวหรือสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามีอะไรอีกไหมแล้วก็เขาก็ตอบตอบมา เราก็เอ๊ะเอ๊ะอีกอีกรอบหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีเอ๊ะนิดนึงแต่พออาทิตย์นี้คือลองลองลองแบบหลายครั้งนิดนึงนะคะลองประมาณประมาณห้าครั้งนะคะอ่าเราก็ถามก็คือเคสน้องน้องคนหนึ่งเขา เขาเรียนอยู่ปีสี่อะค่ะแล้วก็เขาแบบแบบสอบถามที่ เรื่องของประกอบอาชีพอะไรเงี้ยมาให้มาให้ทำก็เลยถามเขาว่าเอออันเนี้ยทำ เอ่อตอนที่ทำเป็นทำทำไมต้องทำอันนี้อะไรเงี้ยเขาบอกว่า ก็ทำก็อาจารย์ให้ทำก็อยากจะได้คะแนนมันผ่านๆน่ะนี่คือคำตอบครั้งแรกเนาะ แล้วแล้วแล้วก็ถามอ่ะแล้วมีอะไรอีกไหม อ่ะ เขาก็เริ่มคิดละ มีอะไรได้ได้มากกว่าตรงนี้นะเขาก็คิด เออก็ได้เรื่องของว่าเวลาไปไป ตรงแบบคำถามคือก็ต้องถามถามถามสดมี checklist นะคะ ก็ต้องมีประสบการณ์นี้ว่าไปไปต้องไปแจกคนเนาะเขาบอกเออเขาได้ประสบการณ์ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ถามอีกมีอะไรอีกไหมที่ได้เพิ่มเติมจากนี้เขาก็คิดคิด อ๋อก็จะได้เรียนรู้ว่าคนแต่ละคนเขาจะไม่มาตอบเราทุกทุกคนเขาก็เรียนรู้เรื่องคนเพิ่มขึ้นนะก็ถามต่อแล้วมีอะไรอีกไหมเขาก็บอกว่าเออจากการเรียนรู้ของคนหรือว่าอายุของคนเนี่ย คนที่เป็นนักศึกษาเนี่ยจะยินดีตอบมากกว่า แต่คนที่ไปทำงานอ่ะไม่ก็ตอบ เออ ไอ้คนนี้แล้วก็เราก็ถามเออมีอะไรที่ได้ได้เพิ่มเติมอีกไหมอะไรเงี้ยเขาก็คิดคิดคิดว่าเฮ้ยได้อ่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยไอ้เขาก็จดเลยนะคราวนี้เขาแบบโอ้โหแบบเฮ้ยเดี๋ยวเออเขาก็บอกเฮ้ยได้เขาบอกว่าเขาสามารถแยกได้ว่าเออในการที่ไปถามสำรวจพวกเนี้ยกลุ่มที่เป็นนักศึกษาหรืออะไรเนี่ยจะให้ข้อมูลยินดีที่จะให้ข้อมูลเขาแต่คนกลุ่มในวัยทำงานจะจะไม่ค่อยให้แล้วก็มีความกลัวมีความปกป้องตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วพอพอมาถึงตรงเนี้ยเขาก็จดเลยนะถึงก่อนหน้านี้เขาจะไม่ไม่จดแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนจากเป้าหมายตอนแรกเลยว่าเขาทำไอ้สิ่งเนี้ยเพื่อที่ไปส่งอาจารย์ให้มันจบจบ กลับเป็นเปลี่ยนแล้วแล้วก็เฮ้ยว้าวอ่ะพอพอถึงนี้ว้าวก็ก็เลยว่าก็เลยสรุปเออแล้วเป็นยังไงอะคะเขาสรุปเขาว่าเออกับตอนแรกกับตอนนี้ รู้สึก สึกยังไงกับการเขาบอก เฮ้ยพี่รัฐใช้คำถามเขาบอกเอ้ยพี่รัฐดีอ่ะมันเขาได้ได้สิ่งที่เรียนรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีประโยชน์แล้วเขาก็จดเลย แล้วเขาบอกว่าดีมากเลย <laughs> ทำไมอาจารย์ไม่สอนเขาแบบนี้แล้วหัวเราะก็โอเคก็ก็ประมาณนี้อะค่ะสิ่งที่ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ค่ะ <laughs> โอเคนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ อันนี้
ก็ก็ประมาณนี้
ที่ที่เห็นเนาะ
ค่ะ
ที่เห็นนอกจากการตั้งใจใช้คำถามแล้วอะเพราะว่า
ค่ะ
มันยืนยันในสิ่งที่คุณไมเคิลเขียนในหนังสือที่เราแชร์กันตอนต้นนะว่า
ค่ะ
พี่รัฐถามด้วยความสนใจใคร่รู้
ค่ะ
นะ อ่า อยากรู้จริงว่าที่น้องเอาแบบสอบถามให้ทำเนี่ยน้องได้อะไรบ้าง น้องได้เรียนรู้อะไรบ้าง ไม่ใช่ถามแค่มีอะไรไหมแล้วก็ลอยๆลอยๆเรื่อยๆไม่ใช่แล้วก็ถามมากกว่าหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็จับ ผลลัพธ์ จับให้เห็นว่าให้มันเกิดผลลัพธ์ขึ้นตรงไหนนะคะ อันนี้แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือเปลี่ยนประเด็นเมื่อถึงเวลาสมควรอ่าก็เห็นเลยว่าน้องเริ่มอาฮ่าแล้วน้องเริ่มว้าวแล้วเดี๋ยวไปคุยเรื่องประเด็นอื่นกัน นะคะซึ่งตรงนี้ น้องคนที่นำแบบสอบถามมาให้เนี่ยเขาได้รับประโยชน์ อย่างยิ่งอย่างเต็มที่เลยตามที่ว่าฟังจากพี่รัฐนะก็คือเหมือนกับเขาเกิด ภาวะตื่นรู้ในตัวเองอะ แล้วมันเกิดปิ๊งแวบมันเกิด ปัญญามันเกิด wisdom อะเปลี่ยนจากว่าสักแต่ว่าทำส่งอาจารย์ แต่เขาได้ ได้ทรัพยากรอะได้เพชร หลายๆเม็ดในตัวเขาว่าตรงเนี้ยแต่ถ้าพี่รัฐไม่ถามล่ะก็จบว่าไม่ใช่กรอกฉันก็กรอกให้เธอจบไป เขาจะไม่ได้เข้ามาตระหนักรู้เขาจะไม่ได้ตื่นรู้กับสิ่งนี้นะว่าเชื่อว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขาแบบ แล้วเขาจะจดจำในการทำแบบสอบถามอันนี้ไปตลอดชีวิตเขา อืม ถึงขนาดเขาก็ชื่นชมว่าโอ้มันดีมากๆเลยทำไมครูไม่สอน
ใช่ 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 อ่าใช่อ่ะใช่แล้วก็
อืม อืม
เฮ้ยรัฐก็ ว้าวเลยนะแบบเฮ้ยแบบแบบเขาเขาได้อะเขาได้โดยตัวเขาเองแต่ว่าโดยโดยที่แล้วก็ใช้คำถามมอมนี่แหละแล้วก็มากกว่าหนึ่งครั้งจากที่ที่ก่อนหน้านี้เหมือนว่ารัฐก็เองก็ติดว่าเหมือนแบบเฮ้ยถามหลายครั้งแล้วมัน มันอะไรนะคือก่อนที่จะเรียนอันนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะจะครั้งเดียวเนาะครั้งหรือสองครั้งนี่ถือว่าแบบเฮ้ยก็จะไม่ไม่กล้าถามแบบยาวอันนี้ก็ลองยาวคือคือลองที่ว่ามันเป็นยังไงก็ อีกอันหนึ่งที่ความตั้งใจคือเราก็สิ่งที่เราเรียนเนี่ยเราไปลองดูว่าในสถานการณ์จริงๆแล้วเป็นยังไงกับกับสื่อสารกับคนอื่นจริงๆเนี่ยผลมันเป็นยังไงอะค่ะก็ผลออกมานี่แบบโอ้ยยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะก็ยืนยันนะว่าคำถามสำคัญพอคำถามเราถามไปเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์อ่ะคือคนที่ตอบคำถามเรา เขาได้เกิดภาวะตื่นรู้และเรียนรู้จริงๆว่าสุดยอดมากๆขอขอบคุณพี่รัฐมากเลยค่ะสำหรับการแบ่งปัน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขออนุญาตนำคลิปนี้ไปแชร์ด้วยเนาะจะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ค่ะ